นายกเทศมนตรีตำบลโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรพร้อมกับผู้เกี่ยวข้องเร่งออกเตือนชาวบ้านให้ช่วยกันยกทรัพย์สินสิ่งของมีค่า จากชั้นล่างไปไว้ชั้นบนก่อนครับชั้น 2 ก็ได้ ที่เป็นจุดที่แม่น้ำยมจะไหลผ่านอันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับก็คือเขตเทศบาลตำบลโพประทับช้างปรากฏว่าระดับน้ำตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วด้วย ชาวบ้านบอกว่าระดับน้ำขึ้นเร็วมากจำเป็นต้องขนย้ายสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันขึ้นไปชั้น 2 ของตัวบ้านก่อนแล้วก็เตรียมขนย้ายเครื่องมือหากินอย่างเช่นเครื่องมือทางการเกษตรแบบนี้ครับขึ้นชั้น 2 แล้วครับ
เมื่อคืนอยู่ตรงไหนลูก
เนี่ยท้ายรถเนี่ย
อ่าอ่า
ไปถึงด้วยเนี่ยอยู่ประมาณเนี่ย
อ่าคืนเดียวขึ้น
โอ้โหดูนะ
วัวถึง เหรอแล้วเก็บของกันทันไหม
ก็ทยอยเก็บแล้วนะ
กำลังทยอยเก็บเลยใช่ไหม
ครับผมโอ้โห
มาแรงไหมปีนี้
แรงน้ำกำลังระบาดมาแล้ว
อ๋อจากเชียงใหม่ไอ้จากสุโขทัยอะนะ
ถึงเรา แพ ร่พวกไอ้ พะเยาไอ้พวกเนี้ยมาแล้ว
อ่าอ่า
อย่างที่ผมได้เกริ่นไปว่าตอนนี้มันมีความกังวลเกิดขึ้นเพราะว่านายกเทศมนตรีตำบลโพประทับช้างท่านบอกว่าตอนนี้ทางเทศบาลได้เตรียมเครื่องสูบน้ำขนาด 12 นิ้วจำนวน 2 เครื่องเพื่อสูบน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วนะครับเป็นการระบายน้ำให้ประชาชนสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ แต่ถ้าหากน้ำในแม่น้ำยมยังเพิ่มขึ้นอีกก็ต้องยอมรับสภาพครับแต่เบื้องต้นตอนนี้มีการเตรียมสถานที่อพยพแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคไว้ช่วยเหลือประชาชนแล้วเหมือนกัน
ความเสียหายมันก็จะไม่ถึงแบบน้ำป่าที่พังทลายลงมา แต่ถามว่าเดือดร้อนไหมเดือดร้อนครับ การสัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นคนแก่นะครับ ผู้สูงอายุผู้ติดเตียง แล้วก็พวกเด็กนักเรียนอันนี้ลำบากมาก เพราะว่าบางที่จะ บาง กลุ่ม ผู้สื่อข่าวหรือโซเชียลก็จะบอกว่าหมู่บ้านนี้ติดเกาะคำว่าติดเกาะนั้นก็คือถนนจะถูกโดนน้ำท่วมบ้านก็จะอยู่เป็นเกาะๆกันอยู่ ก็จะออกสัญจรไม่ได้ก็ต้องใช้เรือ
ขณะนี้พื้นที่เขตเทศบาลตำบลโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรมีบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำจากแม่น้ำยมท่วมขังแล้วกว่า 1,000 หลังคาเรือนนะครับในขณะที่แม่น้ำยมตอนนี้ยังเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องซึ่งยังต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยนะครับ